ที่สาบ สาบ ที่สาบ
หัว ไผเหมือน กับ
ครับ ตอนนี้ก็อุดมก่ำลังจะกางเต็นท์ครับ ก็เปิ้นนี่ก็มันเป๋นดอยมันลิ่งครับ ก็เลยเอาขมกมาขุด หื้อตี้มันเสมอกั๋นครับ ตอนนี้ก็ขุดเสร็จแล้วครับ ก็อุดมก็กางเต็นท์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงหนานก็มาพักตี้นี่สองคนครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาสองคนอุดมครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็โอกาสดีครับ ก็วันนี้รู้สึกว่าบ่ใค่หนาวเท่าใดครับ ก็อากาศก็แค่เย็นๆ ครับ ก็เลยมาพักกั๋นสองคนนะครับ ก็ใก้ ตี้นี่ สถานตี้นี่ก็ใก้ๆ กับห้วยน้ำรินครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ก็มีสันดอยนี่ ฝั่งตางนี้ก็เป๋นตี้ลุงหนานเขานอนครับ แต่ฝั่งตางนั้นก็จะเป๋นห้วยน้ำรินครับ ครับ วันนี้ก็มาพักกั๋นสองคนครับ ก็ตอนนี้ก็อุดมก็ได้ก่อไฟขึ้นแล้วครับ ก็วันนี้ก็มาพัก คงอากาศคงจะสบายๆ อยู่ครับ ตอนนี้ก็แดดยังแดดอยู่ออกอยู่ครับ ครับ นี่ก็ประมาณ 4 โมงกว่าครับ ยังบ่เถิง 5 โมงเลยครับ ก็เหมือนสีจะค่ำๆ เพราะมันเป๋นภูเขาลับครับ ตอนนี้จะเป๋นฮ่อมห้วยครับ แต่ห้วยนี่ก็มันมีน้ำครับ จะมีเฉพาะตี้นายพรานขุดเป๋นน้ำบ่อหั้นครับ ก็อาบได้กิ๋นได้ครับ วันนี้ก็มาพักใก้ๆ น้ำนะครับ ก็ตอนนี้ก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็กำเดียวคงจะได้กิ๋นข้าวแลงกั๋นครับ ก็รอสักกำก่อนครับ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ ครับ บริเวณตี้ใก้ๆ ตี้พักก็จะเป๋นประมาณนี้ครับ เป๋นมันห้วยครับ เป๋นห้วยครับ ตรงข้ามไหล่นี่ก็เป๋นห้วยน้ำรินครับ อยู่คนละภาคครับ คนละหม่อนดอย อยู่คนละภาคครับ แต่หม่อนดอยเดียวกั๋นครับ แต่อยู่คนละฝั่งครับ ฝั่งโน้นเป๋น ฝั่งปู๊นเป๋นห้วยน้ำรินครับ แต่ฝั่งนี้ก็ห้วยเหมือนกั๋น แต่มันบ่ฮู้จักจื้อครับ เป๋นน้ำบ่มีครับ แล้งแล้วครับ ก็มีคนเดินป่านะครับ มาแป๋ง ขุดแป๋งน้ำบ่อนะครับ แป๋ง นี่กิ๋นได้อาบได้ครับ กิ๋นได้อาบได้ครับ ก็ต๋อนก๋างวันก็คงจะมีสัตว์หลายๆ อย่างครับมากิ๋นนี่ครับ มีไก่ มีกระรอกอย่างก็มากิ๋นครับ ถ้าแดดฮ้อนๆ ครับ ตอนนี้ตะวันก็ลับเขาแล้วครับ เกือบจะลับเกือบจะมิดแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ ในเวลากินข้าวแลงแล้วครับ ก็จะมากินข้าวแลงนะครับ
ครับครับ แหหมูไง
หมูอะ
แหหมู
เจ้าที่กัน
ไหว ไหม
เจ้าที่ ปลากระป๋องครับ ปลาทอดราดพริกครับ
ของ มีอย่าง
เจ้าที่
อืม เดี๋ยวพ่อมา
เจ้าที่เจ้าทาง ถวายเขาเจ้าที่เจ้าทางเลย มาครับกินข้าวเย็นด้วยกันครับ อ้าวนี่
ต้องแบ่ง เปิด จับไว้
เดี๋ยว บ้านชื่อไหน
มันเนื้อว่า
ก่อน
จับไว้
<coughs> นี่หวาน
นี่
หวาน
นะ ป่า ไหนจื่อไว้บีบี
ไม่ดีรู้เหรอ
ที่หมาย อะไรอ่ะ
มาด้วยกันมาด้วยกันเนี่ย
อ๋อ
มาด้วยกันนี่ กันไทยนะบอกออกไหม
ใจนี่อ่ะจับอ่ะ
คนไทยน้อง
จำเป็นไงเนี่ย มันมีหนัง เข้าหนังเนี่ย เอาละ เนี่ย หน่วยกินผานเออมีป่ะ เนาะ ผานขึ้นเลยปุ๊บไม่เปรี้ยว เฮ้ยผาน
ใช่
เป็นผานนะ
พูดกัน
บินแต่ไหมเนี่ย เดี๋ยว ไม่ยัง แมงผาน โอ้
บัง
เออ เออ มันมีได้ป่ะ มึงก็มึง เออ แต่มันหนัก
ครับบริเวณข้างๆนี่ก็เป็นป่าซางครับ ป่าซางแต่มีต้นกล้วยแซมออกเป็น ก็บ่นักเราได้ครับ ก็มีพ่องครับ ไปถึง10ต้นครับ ก็นี่ก็เป็นป่าซางนั่นนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาเกือบจะ6 โมงเย็นแล้วครับ 18 นาฬิกาครับ เกือบจะ18 นาฬิกาแล้ว วันนี้รู้สึกว่า พอค่ำๆมาก็รู้สึกว่าจะเย็นครับพอมีลมครับลมช่วยเบาๆครับ อากาศเย็นครับ ก็เลยมานั่งหิงไฟกันครับก็ไฟมันหิงนั่งหิงไฟครับ บรรยากาศก็เงียบสงบเหมือนเดิมครับ บ่ค่อยมีเสียงนกเสียงหยังครับ นี่ก็เอาเต็นท์มาคนละหลังเหมือนกันครับนอนคนละหลังครับ ครับตอนนี้ก็ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วครับ ก็ บรรยากาศในนี่ก็มืดๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังมาถึง1 ทุ่มเลยครับ เกือบจะถึงเกือบจะ1 ทุ่มแล้วครับ ก็อากาศก็ได้มืดลงครับ หน้าหนาวนี่ เวลา18 นาฬิกาหรือทุ่มกว่านี่ก็จะมืดเลยครับ ครับ ตอนนี้ตังนอกเต็นท์ก็รู้สึกว่าหนาวๆ ครับ ก็คงจะได้นอน เข้าในนอนที่เต็นท์ครับ ครับ ครับ ก็ในเต็นท์คงจะอบอุ่นครับ เดี๋ยวจะเข้าในเต็นท์นี่ก็ครับ ตอนนี้ก็อุดมก็เข้าในเต็นท์แล้วครับ อยู่ข้างนอกลมครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเต็นท์แล้วครับ พออยู่ในเต็นท์ก็รู้สึกว่าอุ่นดีครับ ครับ บรรยากาศในเต็นท์ครับ อบอุ่นครับ บ่เหมือนอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกขี้ลมนักครับ ลมแฮงครับ หนาวเลยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงจะขอตัวพักผ่อนไปก่อนครับ ปะกั๋นพรุ่งนี้เจ๊าครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะสว่างแล้วครับ พระอาทิตย์กำลังเริ่มจะขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงเจ๊า เกือบจะ 7 โมงเจ๊าแล้วครับ ก็อากาศยังมืดๆ อยู่ครับ <coughs> สวัสดีตอนเจ๊าครับผม
ที่ไหนอะไร
ตอนนี้ก็เกือบจะ 7 โมงเจ๊าแล้วครับ ก็วันนี้ก็อาหารเจ๊านี่ หน้าหนาวนี่ก็ตามเคยครับ ข้าวหลามครับ ข้าวหลามกินตอนเจ๊านะครับ เป็นอาหารหลักของหน้าหนาวด้วยครับ กิน กินเนี่ย กินเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ก็ เดี๋ยวจะ
ไม่ใช่ให้หอมัน
ไอ้ก็ไม่กัน
นี่มันให้มัน พอกล้วย อันนี้แบบไม่อย่านม มาไม่หนุ่มร้าย นี่ละมันกล้วยทอด นี่มันไม่มัน แต่กล้วย กล้วยหอม
ครับ บรรยากาศตอนเจ๊าวันนี้ก็ อากาศเย็นๆ สบายครับ บ่ถึงกับขั้นหนาวครับ ก็ตอนกลางคืนก็หนาว หนาวพ่องครับ แต่พอแจ้งมานี่ก็บ่ค่อยหนาวเท่าใดครับ ก็อากาศแค่เย็นๆ ครับ ครับ ตอนนี้ตะวันก็เริ่มจะโผล่กันแล้วครับ แต่ก็ยังหันน้อยเดียวครับ ตางบนก็สว่างไสวแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็อุดมก็ได้ร่อนเต็นท์แล้วครับ ก็ลุงหนานก็ได้ร่อนเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ ก็อันแม่เจ้านี่ก็ เดี๋ยวจะปากั๋นกลับบ้านครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปผ่อลานเห็ดสักกำครับ บ่ฮู้มันจะออกก่อครับ ถ้าบ่ออกก็เดี๋ยวก็ได้กิ๋นข้าวหลามข้าวหยังเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกั๋นครับ ครับ นี่ก็เก็บเต็นท์เก็บหยังก่อนครับ วันนี้ก็เอาผ้าห่ม เอาผ้าเสื้อหยังมานักครับ ตึงผ้าเสื้อกันหนาว ตึงผ้าห่มสองสามผืนครับ กั๋น กั๋วมันจะหนาวครับ แต่ว่ามันบ่หนาวเต้าใดครับ นี่ก็เดี๋ยวจะขนกลับบ้านพะรุงพะรังครับ ก็บ่ไก๋จากรถครับ ก็รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดลุ่มนี่ครับ ออกไปนี่ก็บ่ไก๋ขนาดใดครับ
จะห่อนะบัก ห่อน
ห่อน
ห่อนก๋านนี่ว่ะ แถมบ่ นี่ เข้ามาเลย เข้ามาเลย กันนะ เขาหนี หัว หัวมันจุกเหนือมองเนี่ย ผมไม่เห็น
ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาขวายแล้วครับ คงจะได้เดินทางกลับบ้านครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนครับ ก็ขอขอบคุณครับ ทุกท่านที่กดติดตามลุงหนานมาครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ท้ายนี้รายการนี้ก็ขอหื้อทุกท่านจงมีแต่ความสุข ปรารถนาสิ่งอื่นสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการครับ ขอให้มีความสุขเหมือนกั๋นทุกๆ ท่านครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับ